พวกตะไคร้นะครับ แล้วก็ปลานะครับ เนี่ยครับพระอาทิตย์กำลังจะตกนะครับ เนี่ยครับผมแพนกล้องให้ดูนะครับ พื้นที่4 ไร่นะครับ เมื่อก่อนเป็นที่นานะครับ เมื่อก่อนเป็นที่นาหมดเลยนะครับ4 ไร่ ก็มาขุดเป็นโคกหนองนานะครับ สวยนะครับ ด้านบนสวยครับ เนี่ยครับใช้ระบบแผงโซลาร์เซลล์แผงเล็กนะครับ แล้วก็จะมีแผงใหญ่นะครับ ทั้งสวนนะครับ